โปรดราษฎร หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เขียนไว้ในสยามรัฐรายวันฉบับวันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2505 ว่า เท่าที่ผมทราบมานั้นไม่มีอะไรจะทำให้ทั้งสองพระองค์สำราญพระราชหฤทัยเกินไปกว่าการที่ได้ทรงพบปะกับราษฎรของพระองค์แม้จะใกล้หรือไกลก็ตามทีตามที่มีคำพังเพยแต่ก่อนว่ารัชกาลที่1โปรดทหารรัชกาลที่2โปรดกวีและศิลปินรัชกาลที่3โปรดช่างก่อสร้างวัดนั้นผมกล้าต่อให้ได้ว่ารัชกาลที่9นี้โปรดราษฎรและคนที่เข้าเฝ้า ได้ใกล้ชิดที่สุดเสมอไปก็คือราษฎรมิใช่ใครที่ไหนเลย ไว้เนื้อเชื่อใจ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลที่มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัย 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 ถึงพระราชจริยวัตรในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า ทรงคุยกับราษฎรนี่ไม่โปรดทรงยืนทรงถือขนบธรรมเนียมไทยที่ไม่ยืนค้ำผู้เฒ่าผู้แก่ จะประทับลงรับสั่งกับราษฎรเสมอมาแม้จะเป็นตอนเที่ยงแดดร้อนซึ่งข้าพเจ้าก็เห็นพระราชจริยวัตรนี้มาตั้งแต่ต้นรัชกาลแล้ว ข้อสำคัญรับสั่งว่าต้องเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของราษฎรให้เขามีความสนิทสนมพอที่จะเอ่ยปากเล่าความทุกข์ของเขาให้ฟังได้ เขาเดินมาเป็นวันๆมีอยู่ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าอายุ18ได้ตามเสด็จตอนนั้นเป็นช่วงหลังพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เสด็จเยี่ยมราษฎรทุกจังหวัดและอำเภอใหญ่ๆก็เสด็จประมาณ9 โมงเช้าเสด็จออกเยี่ยมราษฎรมาเรื่อยๆ ทีนี้ข้าพเจ้าก็รู้สึกว่าแหมนานเหลือเกินตอนนั้นยังไม่กางร่มตอนนั้นยังไม่ค่อยกลัวแดดไม่ใส่หมวกก็รู้สึกแดดร้อนเปรี้ยง หลังเท้ารู้สึกไหม้เชียว ก็เดินเข้าไปกระซิบกับท่านว่าพอหรือยังก็โดนกริ้ว บอกนี่เห็นไหมราษฎรเขาเดินมาเป็นวันๆเพื่อมาดูเราแม้นิดเดียวแต่นี่เรายืนอยู่ไม่เท่าไรล่ะตอนนี้ทนไม่ได้เสียแล้ว กำเนิดฝนหลวง รายงานข่าวฝนของพ่อตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจฉบับวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 เล่าว่า เมื่อทรงสัมผัสความทุกข์ซับซ้อนของประชาชนอันเนื่องมาจากเรื่องของน้ำอันเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตพระเจ้าแผ่นดินผู้บัดนั้นมีพระชนมพรรษาเพียง 28 พรรษา และเพิ่งเสด็จพระราชดำเนินอีสานครั้งแรกในพระชนชีพ ก็ทรงเฝ้าครุ่นคิดแต่วิธีที่จะแก้ไขปัญหาให้ชาวอีสาน ปัญหาที่ขัดแย้งกันเองเมื่อมีน้ำน้ำก็มากไป ท่วมบ่าจากภูเขาไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งไว้ได้แต่เมื่อน้ำหมดก็แห้งแล้งอย่างที่สุดเพราะไม่มีฝนตกลงมาทรงบันทึกพระราชดำริไว้ว่า ต้องสร้างเขื่อนเล็กๆจำนวนมากตามธารที่ไหลลงมาจากภูเขาต่างๆจะช่วยให้กระแสน้ำค่อยไหลลงอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเป็นไปได้ควรสร้างเขื่อนและอ่างเก็บน้ำเล็กๆสิ่งนี้จะแก้ไขปัญหาแห้งแล้งได้ ในฤดูฝนน้ำจะถูกเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำและจัดสรรน้ำในฤดูแล้ง ส่วนปัญหาเรื่องฝนแล้งนั้น ข้าพเจ้าได้แหงนดูท้องฟ้า และพบว่ามีเมฆจำนวนมากแต่เมฆเหล่านั้นพัดผ่านพื้นที่แห้งแล้งไป วิธีแก้ไขอยู่ที่ว่าจะทำอย่างไรที่จะให้เมฆเหล่านั้นตกลงมาในท้องถิ่นนั้นความคิดนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการทำฝนเทียม พระราชดำริฝนหลวง ก็เกิดขึ้นในคราวเสด็จอีสานนี่เอง อีก17 ปีต่อมา ฝนเทียมตามพระราชดำริในวันเสด็จเยี่ยมอีสานก็กลายเป็นฝนจริง ที่หยาดลงมาสร้างความชุ่มชื้นทั้งแผ่นดินครั้งแรกในวันที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2515 วันนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางแผนสาธิตการทำฝนเทียมด้วยพระองค์เอง จนเกิดฝนหลวงตกลงมาเป็นผลสำเร็จและตกลงสู่เป้าหมายอ่างเก็บน้ำเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีอย่างแม่นยำ ฝนหลวงได้ช่วยบันดาลความชุ่มชื้นให้เกษตรกรไทยอย่างต่อเนื่องนับจากนั้น แม้จนถึงปีพุทธศักราช 2548 ปีที่ 59 แห่งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงมีพระชนมพรรษา 78 พรรษาก็ยังทรงคุมงานเพื่อทรงบัญชาการเครื่องบินทำฝนเทียมทั่วประเทศด้วยพระองค์เอง ต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อให้ราษฎรได้มีน้ำเพราะการมีน้ำนั้นหมายถึงการมีชีวิต ต่อไปจะมีน้ำ บทความ น้ำทิพย์สาดเป็นสายพลายพริ้วทิวงามทั่วเขตคามชื่อธารา เขียนโดยมนูมุกประดิษฐ์ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2528 ถ่ายทอดเรื่องอัศจรรย์ของในหลวงกับน้ำที่ท่านได้เห็นด้วยตัวเองในค่ำวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2528 ด้วยความทุกข์ที่เปี่ยมล้นใจอันเนื่องมาจากต้องเผชิญกับความแห้งแล้งอย่างหนักหนามายาวนาน หญิงชราคนหนึ่งที่เข้าเฝ้ารับเสด็จได้คลานเข้ามากอดพระบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกราบบังคมทูลด้วยน้ำตาอาบแก้มขอพระราชทานน้ำพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบหญิงชราว่า ยายไม่ต้องห่วงแล้วนะต่อไปนี้จะมีน้ำเราเอาน้ำมาให้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแล้ว ก็ทรงดำเนินกลับไปยังรถพระที่นั่งซึ่งจอดห่างออกไปราว5 เมตรนาทีนั้น ท่ามกลางอากาศที่ร้อนแล้งปรากฏว่าเกิดฝนตกลงมาเป็นครั้งแรกในรอบปี จนผู้ตามเสด็จและราษฎรในที่นั้นถึงกับงุนงงไปตามๆกัน ทำไมต้องทำ กระแสพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพุทธศักราช 2526 ที่อัญเชิญมานี้อธิบายได้ดียิ่ง ถึงเหตุผลที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงงานหนักเพื่อช่วยประชาชนให้พ้นจากความทุกข์ยาก รับสั่งว่าเราต้องตอบแทนความรักของประชาชน ด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบำบัดความทุกข์ของเขาเพราะเขาเป็นหลักพึ่งพาของพระมหากษัตริย์ตลอดเวลา จึงตัดสินพระทัยว่าการที่จะเสด็จไปไหนๆแล้วแจกผ้าห่มแจกเสื้อผ้าเป็นการถมมหาสมุทรอย่างไรก็ช่วยไม่ได้หมดทางที่ดีรับสั่งว่าต้องลงไปพูดคุยกับเขาเรียกมาสอบถามถึงความทุกข์ของเขาว่าอยู่ที่ไหน ตั้งแต่นั้นมาเมื่อเริ่มตั้งพระทัยเช่นนั้นก็เริ่มทรงศึกษาแผนที่ซึ่งกรมแผนที่และกรมชลประทานช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ได้รัฐบาลที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลพระองค์ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้ทรงตอบแทนพระคุณประชาชนได้อย่างเต็มที่ แต่ละปีที่เสด็จ เป็นที่มาแห่งการเสด็จพระราชดำเนินย่ำพระบาทไปทั่วทั้งแผ่นดิน เพื่อทรงรับฟังทุกข์ของประชาชนจากปากของประชาชนถึงบ้านของประชาชน ข้อมูลนี้นำมาจากหนังสือพระธรรมิกราชของชาวไทยจัดพิมพ์โดยกรมศิลปากร พุทธศักราช 2530 สำนักราชเลขาได้เคยบันทึกไว้ว่าในแต่ละปีเสด็จออกปฏิบัติพระราชกรณียกิจราว 500 ถึง 600 ครั้งรวมเป็นระยะทางประมาณ 25,000 ถึง 30,000 กิโลเมตร สิ่งที่ทรงหวัง เรื่องนี้เล่าในหนังสือพระเจ้าอยู่หัวจัดพิมพ์โดยกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช 2530 ครั้งหนึ่งขณะเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือผู้สื่อข่าวต่างประเทศคนหนึ่งได้ขอพระราชทานสัมภาษณ์และได้กราบบังคมทูลถามว่าการที่เสด็จเยี่ยมราษฎร และมีโครงการตามพระราชดำริเกิดขึ้นมากมายนั้น ทรงหวังว่าจะให้คอมมิวนิสต์น้อยลงใช่หรือไม่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตอบว่ามิได้สนพระทัยว่าคอมมิวนิสต์จะน้อยลงหรือไม่แต่สนพระทัยว่าประชาชนของพระองค์จะหิวน้อยลงหรือไม่ ก่อการดี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชทานสัมภาษณ์แก่กลุ่มนักข่าวหญิงในพุทธศักราช 2523 ถึงเรื่องนี้ว่า ชาวต่างประเทศถามว่า ไม่เสี่ยงเกินไปหรือเสด็จไปในดินแดนที่เรียกว่าก่อการร้ายพระเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่าถ้ามีน้ำให้เขา มีอะไรให้เขาเขาก็คงไม่อยากก่อหรอกการร้ายเขาก็อยากก่อการดี